มาต่อกันนะครับ ความลับอันยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยนะ ความลับอันยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย ในความคิดของคุณอะไรคือความลับอันยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยที่เราอยู่กันครับ พลังงานอะตอมหรือเปล่า หรือพลังงานนิวเคลียร์ หรือระเบิดนิวเคลียร์ หรือการเดินทางข้ามมิติ ผมจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดเลยครับ อ้าว แล้วความลับนั้นคืออะไรล่ะ จะหาได้จากที่ไหน และจะสามารถนำมาใช้ได้อย่างไร คำตอบมันเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจ เพราะความลับอันยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยที่เราอยู่กันคือ พลังมหัศจรรย์ระดับสร้างปาฏิหาริย์ได้ที่สามารถพบได้ในจิตใต้สำนึกของเรา จิตใต้สำนึกที่สุดท้ายที่คนส่วนใหญ่จะมองหากัน พลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก คุณสามารถดึงดูดอำนาจที่มากขึ้น ความมั่งคั่งที่มากขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น และความสุขที่มากขึ้น ได้โดยการเรียนรู้ที่จะสื่อสาร และปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปเสาะหามัน เพราะพลังอันยิ่งใหญ่นี้อยู่กับคุณมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือเรียนรู้วิธีที่จะใช้งานมัน และการจะทำเช่นนั้นได้ คุณต้องเข้าใจพลังนี้เสียก่อน เพื่อที่คุณจะได้นำไปประยุกต์ใช้สำหรับทุกด้านของชีวิต เมื่อคุณทำตามเทคนิคและกระบวนการที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้รับความรู้และความเข้าใจในระดับที่สามารถนำไปต่อยอดได้ คุณจะได้รับไอเดียใหม่ๆที่เป็นแรงบันดาลใจ และคุณจะสามารถสร้างสรรค์พลังงานใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ความฝันทั้งหมดกลายเป็นจริงขึ้นมา ผมอยากให้คุณตัดสินใจตอนนี้เลยว่า นับตั้งแต่วันนี้คุณจะทำให้ชีวิตของคุณดียิ่งขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น ร่ำรวยขึ้น และเต็มไปด้วยคุณงามความดีมากกว่าที่เป็นอยู่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ มีแหล่งปัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมด เป็นแหล่งทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันพร่อง ทุกอย่างรอให้คุณมาค้นพบ รอให้คุณมาพัฒนา และรอให้คุณนำไปใช้ เริ่มต้นเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย ที่จะยอมรับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ลึกๆในจิตของตัวเอง และรอดูศักยภาพเหล่านั้นสร้างผลลัพธ์ แม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่มีอะไรในมือเลย ปัญญาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ สามารถเปิดประตูสู่ทุกคำตอบที่คุณต้องการจะรู้ และทุกเมื่อที่คุณต้องการจะรู้ ขอเพียงแค่คุณมีใจที่เปิดกว้างและเปิดรับเท่านั้น คุณจะสามารถรับเอาความคิดหรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ค้นพบอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เขียนหนังสือเล่มใหม่ หรือคว้าโอกาสใหม่ๆได้ นอกจากนั้นปัญญาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกยังสามารถมอบความรู้ที่ปราศจากการปรุงแต่งในแขนงต่างๆให้คุณเพื่อที่คุณจะได้ใช้ความรู้นี้ในการเปิดทางให้ตัวเองค้นพบตัวตนที่แท้จริง หน้าที่ที่แท้จริง และพื้นที่ที่แท้จริง ด้วยความรอบรู้ของจิตใต้สำนึก คุณสามารถดึงดูดเอาคู่ชีวิตในฝัน เช่นเดียวกับหุ้นส่วนทางธุรกิจที่เหมาะสมเข้ามา จิตใต้สำนึกสามารถช่วยหาลูกค้าที่ถูกต้องมาซื้อสิ่งที่คุณขาย และมอบเงินจำนวนมากเท่าที่คุณต้องการนั่นหมายรวมไปถึงอิสรภาพทางการเงิน ที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นในสิ่งที่ต้องการจะเป็น ทำในสิ่งที่ต้องการจะทำ และไปในที่ที่ต้องการจะไปตามที่หัวใจของคุณปรารถนา มันเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่คุณจะได้พบกับโลกภายในของความคิดและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งแสงสว่างความรักและความงดงามซึ่งแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่พลังงานของสิ่งเหล่านี้ยิ่งใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดถ้าค้นเข้าไปภายในจิตใต้สำนึกคุณจะพบกับทางออกและทางแก้สำหรับทุกปัญหารวมไปถึงต้นเหตุของทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นเพราะคุณสามารถที่จะดึงเอาพลังที่ซ่อนอยู่ออกมาใช้ได้และคุณจะเริ่มเข้าถึงพลังงานและความรู้ที่จำเป็นต่อการก้าวไปข้างหน้าด้วยกระแสของความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความสุขและความมั่นใจผมเห็นกับตาเคสที่พลังของจิตใต้สำนึกช่วยยกระดับคนที่อยู่ในภาวะไม่สมประกอบให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งและกลับมาในสภาพที่สุขภาพแข็งแรงปราศจากเครื่องพันธนาการพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกเพื่อรับเอาสิ่งดีๆทุกอย่างที่ชีวิตเตรียมไว้ให้จิตใต้สำนึกของคุณมีพลังการรักษาที่น่าอัศจรรย์เป็นพลังที่สามารถรักษาจิตที่ว้าวุ่นและหัวใจที่แตกร้าวพลังนี้สามารถเปิดประตูห้องขังที่คอยคุมขังจิตของคุณเอาไว้ให้กลับมามีอิสรภาพได้พลังนี้สามารถช่วยปลดปล่อยคุณจากพันธนาการทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นพันธนาการทางกายหรือพันธนาการทางวัตถุ